ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ 14 14. 한국의 화폐 중 만원권에 인쇄되어 있는 사람은 누구입니까? ใครคือบุคคลที่มีชื่อพิมพ์อยู่บนธนบัตร 10,000 วอนของเกาหลี คำตอบคือ เซจงแทวังอิมนิดา หรือในภาษาไทยคือ พระเจ้าเซจงมหาราช มีคำถามสำคัญเกี่ยวกับเงินตราของเกาหลีคือ 14. 한국의 화폐 중 만원권에 인쇄되어 있는 사람은 누구입니까? ใครคือบุคคลที่มีชื่อพิมพ์อยู่บนธนบัตร 10,000 วอนของเกาหลี คำตอบคือ เซจงแทวังยิมนิดา หรือในภาษาไทยคือ พระเจ้าเซจงมหาราช มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเกาหลีกันค่ะ พระเจ้าเซจงมหาราช เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 4 แห่งราชวงศ์โชซอน และเป็นกษัตริย์ที่ชาวเกาหลีเคารพรักมากที่สุด พระองค์ไม่ได้ทรงยิ่งใหญ่เพราะอำนาจ แต่ยิ่งใหญ่เพราะปัญญา ความเมตตา และความห่วงใยต่อประชาชน ผลงานที่สำคัญที่สุดของพระเจ้าเซจงคือ การทรงสร้างฮุนมินชองงึม ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นฮันกึลอักษรนี้ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถอ่านและเขียนได้ ไม่จำกัดเฉพาะชนชั้นสูง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เกาหลี นอกจากเรื่องภาษา พระเจ้าเซจงยังส่งเสริม ดาราศาสตร์ การแพทย์ เกษตรกรรม และการพิมพ์ พระองค์เชื่อว่า ความรู้คือรากฐานของประเทศ และการพัฒนาประเทศต้องเริ่มจากการศึกษา ทำไมพระเจ้าเซจงจึงอยู่บนธนบัตร 10,000 วอน ธนบัตร 10,000 วอน เป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูง และใช้กันอย่างแพร่หลาย การนำพระเจ้าเซจงมหาราชมาอยู่บนธนบัตรใบนี้ เป็นการย้ำเตือนว่า รากฐานของชาติคือปัญญาและการศึกษา ทุกครั้งที่คนเกาหลีใช้เงินใบนี้ ก็เหมือนการระลึกถึง พระมหากษัตริย์ผู้สร้างโอกาสให้ประชาชนทั้งประเทศ บทสรุป คำถามว่า ใครคือบุคคลบนธนบัตร 10,000 วอน คำตอบคือ เซจงแถวัง หรือพระเจ้าเซจงมหาราช กษัตริย์ผู้เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ภาษา และความเสมอภาคทางการศึกษา สนใจสั่งซื้อทักแชทมาถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจ ติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวพรพรรณ หนังสือมีขายตามนี้จ้ะ แบบที่ 1 สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 27,000 วอน ส่งฟรีเกาหลี 1.1 แบบฝึกหัด 27,000 วอน ส่งฟรีเกาหลี แบบที่ 6 6.1 หนังสือเยจูภาษาไทย พร้อมอธิบายภาพประกอบ 35,000 วอน ส่งฟรีเกาหลี 6.2 แบบฝึกหัดเยจู 25,000 วอน ส่งฟรีเกาหลี 6.3 วิดีโออธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจูให้เข้าใจมากขึ้น 49,000 วอน เปิดฟังได้ตลอดชีพ เกาหลี ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี สอบสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ ส่งแล้ว